สวัสดีครับอยู่กับผมนายออกัสอีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นต่อสู้ดูหมวกด้วยไวกิ้งไงไอ้คนนี้ใครครับผม
ประกาศ
คนนี้ใครครับผม
พี่
โอ้โห มาเป็นธโนเลยนะผมใช้ดาบครับผม
ดาวกับโลกอะผม
โอเค ยังยังยังไม่สู้นะใจเย็น ทุกคน เราขอเล่นใหม่เรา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 จะจะมาซ่อนตัวกันแล้วหนึ่งสองสามไปซ่อน
เอาการไปซ่อนดิ
ซ่อน ไปซ่อนก่อนไปซ่อนก่อน
งั้นเราไปก็เห็นนะดิ
อะไรโอเคโอเคตามเลย ตอนนี้เรากำลังหาผู้ต่อสู้นะครับผม เสียงอะไรอะ เฮ้ย ใครเฮ้ย เฮ้ย
โอ้ยหลุด
โอ๊ย โอเคกลับมาเริ่มใหม่เมื่อกี้มีปัญหากับโล่ด้วยเลยโอเคหนึ่งสองสามเว้ยเลย
ใช่แล้ว
ตื้อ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  เดี๋ยวเราจะมาเป็นมุมมองกันแล้วกัน ตื้อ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 
นี่โดนไปแล้ว
เฮ้ยเรามองไม่ค่อยเห็นเลย
ไอ้ชนะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโย่ เฮ้ย
ชนะโยนลูกธนูไปแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
นี่โดนไปแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยโดนไปเลยโดนไปแล้ว
เฮ้ย
เดี๋ยวก่อนแป๊บนึงไปซื้อของก่อน เพิ่มเลือดก่อน
เฮ้ยเพิ่มเริ่มหนึ่ง
เพิ่มเลือดครับเพิ่มเลือดไอ้น่าจะมี skill ในการเพิ่มชีวิตได้แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้จะฆ่าคนนี้ไม่มาฆ่ากูอะ
เฮ้ย
พี่ผมอย่าอย่าเพิ่งถามอย่าเพิ่งถามนะผมมีปัญหากับธนูนิดนึง
ฮะ
มีปัญหากับธนู
โอเค
แต่โล
เมื่อกี้ได้ทำการเปลี่ยนอาวุธกันนิดหน่อยนะครับผมซึ่งผมใช้เป็นดาบอันนี้พลาสติกแทนที่จะใช้ดาบ
เล็ก
เหล็กนะครับผมและนี้ก็มีคนกำลังใส่ฮาโนให้เพราะข้างหลังเอื้อมไปไม่ถึงนะครับ
เพื่อพวกเราจะลองทำคลิปนะครับแต่วันนั้นก็มีคลิปเสียอยู่หลายคลิปเลยนะครับ
โอเคครับโอ้โห ไม่หลายคลิปครับสิบคลิปเลยเลยว่าได้นะครับผม
ใช่ใช่ครับ
แม่งเมมเต็มอีกแล้ว <laughs> โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ยอะไรวะ
โอเคนะครับเราจะเริ่มเริ่มสู้กันอีกครั้งหนึ่งเลยผมจะไปทำการ
เอาการด้วยเตรียมตัว
เดี๋ยวคราวนี้ผมจะให้ทุกคนไปซ่อนตัวแล้วผมจะยืนอยู่หยุดตรงจุดศูนย์กลางโอเคไหม หนึ่งสองสามโอเคหลังจากให้ได้ทำการปิด ถ้ามันหมาป่าของไอของไอจีน่าหรือเปล่าน่ะ
ไอ้ที่น่าไปไปหมาป่าเรียกหมาป่ามาฟิวฟิว
เออทำไมไอจีน่าแปลงร่างแล้วไปนอนอย่างนั้นล่ะ
ไม่ใช่นี่คือไอ้ที่น่าไอ้ที่น่าจะยิงธนู
เฮ้ย อ๋อ นี่ไง เฮ้ย
นั่นคือฟิวไฟ
ฟิวไฟเหรอ
ใช้สามารถอ่าเรียกลูกไฟ
ยา